สวัสดีครับเพื่อนๆครับปอครับ วันนี้ก็มารีวิวรองเท้าคู่นี้ครับ XTEP X160 V2 นะครับเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากรุ่นแรกก็คือรุ่นนี้ นี่ก็เป็นรุ่นที่ 2 หน้าตาก็ยังคล้ายๆกันนะใช้สีแดงเหมือนกันด้วยนะครับ แบรนด์นี้มาจากประเทศจีนนะครับ มาจากแดนมังกรเลยนะฮะผมก็ติดตามแบรนด์นี้อยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะมันจะมีรองเท้าอะไรที่มันเจ๋งๆออกมาบ้าง เขาก็พยายามทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วผมเชื่อว่าปีนี้นะ จับตาดูให้ดีนะครับ ประเทศจีนนะครับ จะมีแบรนด์อื่นๆอีกมากมายที่ไหลเข้ามาในประเทศไทยของเรา ผ่านทางพวก Marketplace ต่างๆนะครับ Shopee Lazada อะไรพวกนี้เพราะว่ามันเข้ามาง่ายไงนะครับอ่ะคู่นี้ต่างจากรุ่นที่ 1 ยังไงบ้างนะครับ มาไล่ดูกันทีละจุด ดูจากเริ่มต้นเลยโฟมหนาขึ้นนะฮะอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จากเดิม โฟม ของรุ่นแรกนะครับ ด้านส้นเท้าเนี่ย 30มิลลิเมตรกลายเป็น 32.5 นะครับ และหน้าเท้าจาก 24 กลายเป็น 28.5 ก็เพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับ แต่ถ้าดูตัวเลขเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า drop หายไปนะฮะ จากเดิมเนี่ย drop 6 คู่นี้เป็น drop 4 นะครับ drop ต่ำลงนะ ก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าโฟมเพิ่มขึ้น โฟมเพิ่มขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้นจาก 197 ในไซส์ 9.5 US เป็น 227 ในไซส์ 9.5 US เหมือนกัน รูปทรงคาร์บอนข้างในที่ เห็นจุดดำๆไหมครับ ในรูปในตัวอย่างในแบบร่างของเขาอะ่ะเขาจะเห็นรูปทรงคาร์บอนที่เหมือนกันทั้งรุ่นที่ 1 และรุ่นที่2นะฮะ แล้วก็อีกอันนึงที่เขาบอกว่ามันเป็นการยืนยันและการันตีนะว่าเขามีคาร์บอนจริงๆ ให้ดูตรงบริเวณส้นเท้าครับ ส้นเท้าจะมี คาร์บอนยื่นออกมาตรงนี้ เห็นไหมนี่ แข็งสีดำๆเนี่ยโอ้เคาะแล้วแข็งเลยนะ เป็นคาร์บอนจริงๆ ส่วนถัดมาดีไซน์ที่ต่างกันนะครับ upper ก็ยังใช้ mesh เหมือนกันนะครับ mesh แล้วก็เป็นผ้าโปร่งแสงแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็น ห่วงที่ตัดออกไปนะครับ รุ่น 1 มีรุ่น 2 ไม่มีนะ ก็เป็นไงครับเพื่อนๆครับ ดีไซน์แบบนี้เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ครับ บอกหน่อยเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ ยิ่งสีแดงแบบนี้ด้วยนะครับ โอเค เรามาไล่ๆกันทีละจุดนะครับ ว่าคู่นี้มันน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ดีไซน์สวยงามไหมครับ อันนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะ แต่ผมว่ามันก็สวยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแหละ และยิ่งเป็นสีแดงแบบนี้นะ โอ้โห โดดเด่นมากนะครับ แต่สีจริงๆที่เขาเปิดตัวคือสีชมพูนะครับ ตอนที่มันเข้ามาขายในไทยมันมีแต่สีแดง สีชมพูมันหมดเกลี้ยงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ upper เป็น mesh โปร่งแสงน้ำหนักเบาเนี่ยเราบอกไปแล้วนะ มีโลโก้ XTEP นะครับ สีทองตรงนี้นี่เขาใช้โทนแดงทองนะครับ ก็เป็นโปร่งแสงนี่เป็นโปร่งแสงแบบนี้หมดเลยครับ นี่พยายามซูมไม่เห็นข้างในนะฮะ แล้วก็บุด้านหลังส้นเท้าก็บุหนานะครับ heel cup แข็งแรงนี่ ลิ้นบางนะครับ ลิ้นรองเท้าบางนะฮะ ก็ บริเวณหน้าเท้ากว้างนะครับ กว้าง อุ้งเท้าก็กว้าง ผมใส่แล้วสบายมากเลย ใส่แล้วเราอุ้งเท้าเราไม่ตกลงไปจากบริเวณนี้นะครับ เราจะไม่ตกนะครับ เพราะถือว่าดีกว่าอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่ผมลอง บางแบรนด์นี่ใส่แล้วโอ้โห ตกจนแบบเราจะรู้สึกไม่มั่นคงเวลาเราวิ่ง เราจะรู้สึกรำคาญอ่ะเราวิ่งแล้วอุ้งเท้ามันตกนะครับ super shoe ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ชอบบีบลงอุ้งเท้าให้มันดูเรียวๆไง โอเค midsole ใช้ Dynamic Foam PB นะครับ นี่เขาจะเขียนไว้เลยนะฮะ ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวมาหาก่อน นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเขียนไปหมดเลย Dynamic Foam PB เห็นไหมมันมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ก็เป็นโฟม PBAX ครับ โฟม PBAX ของเป็นตัวเดียวกับตัว Vapor Fly นะฮะ แล้วก็เป็นโฟมตัวเดียวกับพวก Endorphin Pro แบบนี้นะครับ และเขาขึ้นรูปโฟมเป็นเม็ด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 จะสังเกตคล้ายๆกับพวก Boost Endorphin Pro จะขึ้นโฟมแบบนี้นะครับ เป็นเม็ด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 แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโฟมที่ให้ความนุ่มเด้งนะครับ แต่ character ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปลองแล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อ character ไม่เหมือนกันนะครับ ลองมาแล้วนะฮะ ก็โอเค มี carbon plate อยู่ข้างใน อันนี้บอกไปแล้วนะครับ สังเกตได้ง่ายๆ เขาโชว์มาเต็มๆตรงนี้ ฟังเสียง ให้ใกล้ไมค์นิดนึง แข็งมาก แล้วก็ที่สำคัญครับคู่นี้ไฮไลท์เด็ดสุดเลยผมว่ามันเป็นรองเท้าคาร์บอนที่ราคาดีที่สุดในตลาดแล้วตอนนี้ครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยรุ่นที่ 1 รุ่นนี้เนี่ยตอนเปิดตัวมัน 4,000 4,400 มั้งถ้าคุณสั่งจาก AliExpress นะครับ 4,400 แล้วก็ผมเนี่ยได้มาจาก Shopee นะครับ Shopee ก็ซื้อที่Xtep Thailand Official นะครับ แต่ร้านเขาอยู่ที่ฮ่องกงนะเขาเปิดขายประมาณ 5,000 กว่าบาท ผมก็อยากได้ราคาถูกกว่านี้ก็ต่อราคา แล้วก็เพิ่งรู้ว่าใน Shopee มันต่อราคาได้ ก็เพราะว่าได้คู่นี้มาเลยแหละ ก็ลองต่อราคาดูครับ เหลือ 4,200 บอกเขาว่าอยากได้ราคา 4,200 มันก็ลดราคาให้ด้วยเว้ยพอลดราคาเสร็จปุ๊บ ผมก็ใส่โค้ดใส่นู่นใส่นี่ก็ได้มา 3,600 ครับนี่เหลือ 3,600 นะฮะส่วนคู่นี้รุ่นที่ 2 ครับ เปิดตัวเมื่อวันที่ 4 เดือน4นะวันที่ 4 เดือน 4 เลยนะครับ ราคาเปิดตัว 5,999 บาท แล้วมันก็ลดในวันที่เปิดเลยนะครับ เหลือ 5,499 ผมก็ใส่โค้ดลดไปลดมาก็เหลือ 4,600 ครับ คู่นี้ก็ 4,600 นะครับ โอเค ความรู้สึกหลังจากที่ใส่คู่นี้แล้วนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าใส่คู่นี้แล้วมันสนุกมาก เพราะว่าโฟมมันไม่ได้นุ่มจนเกินไปนะครับ ไม่เหมือน Next Percent ที่มันจะนุ่มนะครับแต่มันจะโฟมมันจะ firm โฟมตัวนี้มันจะ firm นะครับกำลังดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็วิ่งแล้วก็สนุกจริงวิ่งแล้วมันมากนะครับ เวลาที่เราลงเท้ามันมีแรงส่งแรงสะท้อนกลับของตัวโฟมตัวคาร์บอนนะครับที่มันช่วยเข้ามา นะครับแล้วโฟมก็จะ firm ๆนิดนึงนะครับถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่สะดวกคู่หนึ่งถ้า feeling เนี่ยมีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันว่าคู่นี้มันคล้ายๆกับ Endorphin Pro หรือเปล่าตอนแรกผมก็เอ๊ะทำไมถึงไม่เปรียบเทียบกับ Endorphin Pro ปรากฏว่าลองสวมใส่ดูแล้วเนี่ยครับเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ ให้นึกภาพนะคู่นี้นะถ้าเกิดใครอยากจะลองนะครับผมแนะนำให้ไปลอง Endorphin Pro แล้ว จินตนาการว่ามันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่า Endorphin Pro มันจะโฟมมันจะต่ำกว่านี้นะครับคู่นี้เนี่ยใส่แล้วเนี่ย feeling คล้ายกันมากเลยครับมันจะ firm ๆเด้งๆเหมือน Endorphin Pro เลยนะแต่โฟมจะหนากว่านิดนึงนะเป็นความรู้สึกที่ได้มาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่วิ่งสนุกมากนะครับสำหรับรองเท้าคาร์บอนที่ราคาไม่แพงเลยนะได้มาที่ 4,000 กว่าบาทนี่ถือว่าราคาดีมากๆเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือ รองเท้าใส่สบายนะครับคู่นี้ใส่สบายมากเพราะว่าหน้าเท้ากว้างอุ้งเท้าไม่แคบโอ้โห love เวลาที่ใส่รองเท้าแล้วถ้าเราใส่สบายเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะสามารถวิ่งไปได้ดีกว่าเดิมวิ่งได้ไกลกว่าเดิมถ้ารองเท้าใส่แล้วมันไม่สบายนะ วิ่งแป๊บๆก็ไม่ไหวแล้วครับแย่ครับส่วนปัญหาที่เราเจอเมื่อใส่คู่นี้เมื่อมีข้อดีมันก็ต้องมีบางอย่างที่เราอาจ จะไม่ถูกใจบ้างนะครับเรื่องแรกครับ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นจากผมคนเดียวนะครับแต่ถ้าเพื่อนคนไหนซื้อแล้วเนี่ยระวังไว้ให้ดีเลยนะครับ ต้องระวังมากๆนะครับ คู่นี้เนี่ย นี่ ไอ้ตรงเนี้ยมันชนตะตุ่ม จังหวะที่เท้ายกขึ้นมาแล้วมันเท้าเราเอียงนิดนึงอ่ะไอ้ตรงเนี้ยที่อยู่ด้านในเนี่ยมันไปชนตะตุ่มเท้าอีกข้างนึงโอ้โหเจ็บปวดมากเจ็บจริงๆระวังไว้นะครับเจ็บจริงๆครับแล้วก็เรื่องที่2นะครับคู่นี้ มัน แรงส่งดีอ่ะผมรู้สึกได้เลยนะ ตั้งแต่คู่นี้แหละตั้งแต่รุ่นที่1และรุ่นที่2เนี่ยนะใส่วิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาจะรู้สึกปวดปวดตึงๆบริเวณจมูกเท้าผมวิ่งลงหน้าเท้า จะรู้สึกปวดปวดพอใส่คู่นี้วิ่งปุ๊บเนี่ยต้องพักไปสักประมาณ 2-3 วัน นะครับให้มัน คลายตัวนิดนึงนะไม่งั้นนะเจ็บมากวิ่งไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ผมคนเดียวก็ได้นะครับแต่ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอมานะครับสำหรับการใส่ XTEP X160 V2 นะฮะคู่นี้ระยะไหนไปได้บ้าง ก็แบรนด์เขาเคลมว่ามาราธอน ผมก็เห็นนักวิ่ง elite ของจีนหลายคนใส่คู่นี้นะครับแล้วก็ พิชิตมาราธอนกันนะครับก็ผมคิดว่ามันก็ น่าจะไปได้แหละมาราธอนนะครับใครที่ซ้อมมาถึงคู่นี้ก็ สามารถพาคุณไปมาราธอนได้แน่นอนนะฮะส่วนอีกเรื่องนึงที่ควรรู้และ จำเป็นต้องรู้สำคัญมากนะครับคือการเลือกไซส์ของรองเท้าคู่นี้ครับ คือรองเท้าจีนเนี่ยมันจะมีไซส์ที่มันจะประหลาดกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ปกตินะครับเท้าผมเนี่ยจะยาว 27 เซน แล้วทุกครั้งนะครับที่สั่งรองเท้าจะซื้อ 10 US ซึ่งมันก็จะยาวประมาณ 28 เซนแล้วมันจะใส่พอดีมาก มันจะเหลือนิดนึงให้หน้าเท้ามันได้ ให้นิ้วเท้ามันได้ขยับหน่อย แต่อีกคู่นี้เนี่ยครับ คือเขาจะกำหนดไซส์บอกไซส์มาเลยนะ ว่าเวลาที่คุณสั่งเนี่ย ถ้าเกิดเท้าคุณยาว 27 นะครับ 27 ให้สั่งเบอร์ US นะที่ 9.5 อย่าไปสั่งเบอร์ 10 นะครับ คือวัดเท้าได้ 27 เซนให้สั่งที่ 27 เซนก็คือ 9.5 US อย่าไปสั่ง 10 US นะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้ ซึ่งพอจริงๆนะ พอเราสั่งเบอร์ 9.5 US นะครับ มัน feeling เดียวกันเลย space ที่เหลือด้านหน้า พื้นที่ที่เหลือด้านหน้านะ เท่ากับ 10 US เป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับใครที่อยากสนใจคู่นี้แล้วอยากจะสั่งออนไลน์ครับ เพราะมันต้องออนไลน์อย่างเดียว มันไม่มีหน้าร้านนะครับ แบรนด์นี้ยังไม่มีหน้าร้านยังไม่มีเข้ามาที่ไทย อีกเรื่องหนึ่งคือ insole ของคู่นี้นี่เอาให้ดู คู่นี้อันนี้คือ insole ที่ติดมากับรองเท้าจะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งมันจะลื่น เนี่ย เวลาใส่ถุงเท้าอะไรวิ่งแล้วมันจะลื่นนะครับ พยายามผมก็จะแนะนำว่าถ้าซื้อมาแล้วก็เปลี่ยน ให้เอา insole อีกคู่หนึ่งที่อยู่ในรองเท้ามาใส่แทน คู่นี้จะหนึบกว่า จะเหนียวกว่าคู่นี้ คู่นี้จะลื่นนะครับ ก็เวลาวิ่งก็อาจจะลื่นได้นะ ก็ใส่คู่นี้ดีกว่านะครับ โอเค XTEP สรุป XTEP X160 ก็จะเป็น super shoe อีกคู่หนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยงามโดดเด่นในสนามแน่นอน แล้วก็ราคาที่ไม่สูงมาก วัตถุดิบก็ใช้ของดีนะ ทั้ง mesh ที่เป็นโปร่งแสงแบบนี้ โฟมที่เป็น Pebax มีคาร์บอน ถือว่าดีหมดเลยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกๆคน อาจจะเหมาะสำหรับแค่บางคนเท่านั้น ก็ยังไงก็ฝากเอาไว้หน่อยละกัน ใครที่สนใจคู่นี้ก็ถ้ามีโอกาส มีเพื่อนๆให้ลองก็ไปลองของเพื่อนก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ลองสั่งมาก่อนก็ได้ หรือไม่ก็หารอซื้อมือสองก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะสนรับต่อจากผมก็ได้นะ <laughs> อยากขาย เอามีอีกเรื่องนึงแอบเซ็งอ่ะ คือบริเวณนิ้วเท้าของเราข้างหน้าเนี่ยครับ นี่เพิ่งเจอเลยเนี่ย ข้างในมันจะมี เหมือนเทปที่มันไว้กันชนกับบริเวณ upper ด้านหน้าครับ มัน เหมือนกาวมันหลุดอะข้างในอะ นี่ก็ยังหาทางแก้ไม่ได้เลยเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ย แอบเซ็งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยหาวิธีซ่อมมัน สุดท้ายนะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคู่นี้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ทางคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กับ channel ของผมด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยพ้นโควิดกันนะ วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ